โอเคครับ คราวนี้เรามาเข้าสู่เนื้อหาอันต่อไปเลยนะครับ ในเรื่องของช่วงแห่งการลู่เข้านะครับ มาดูข้อแรก จงหาช่วงแห่งการลู่เข้าของ summation x กำลัง n ส่วนด้วย n factorial n ตั้งแต่ศูนย์ถึง infinity นะครับ วิธีทำขั้นที่ หนึ่ง เราต้องการทดสอบก่อนว่าลิมิตของ an บวกหนึ่งส่วนนี้ an เมื่อ n เข้าใกล้ t โดยการทดสอบแบบ ratio test นะครับ โดยการใส่ absolute นะครับ ในกรณีนี้แล้วก็ an an คือตัวโจทย์นะครับ ตัวโจทย์คือ x กำลัง n ส่วน n factorial เราใส่ที่ตัวส่วนเลยนะครับ ส่วน an บวกหนึ่งก็คือเอาตัวโจทย์ตอนนั้นมี n ก็แทนด้วย n บวกหนึ่งลงไปนะครับ มาดูที่ตัวเศษนะครับ แล้วก็ n factorial ก็กลายเป็น n บวกหนึ่งแล้วมา factorial นะครับ จากนั้นเราก็ทำการหาค่าของมัน โดยการกลับส่วนเป็นเศษกลับเศษเป็นส่วนนะครับ x กำลัง n ส่วนด้วย n factorial ก็เป็น n factorial ส่วนด้วย x กำลัง n นะครับ จากนั้นเราก็ทำการแตก x กำลัง n บวกหนึ่งก็เป็น x กำลัง n คูณกับ x กำลังหนึ่งนะครับ จากนั้นเราต้องเราก็ทำการแตก n บวกหนึ่ง factorial โดยการแยกเป็น n บวกหนึ่งคูณกับ n fact เราก็เราก็ทำการตัดนะในการลดรูปตามลูกศรสีเขียวเลยนะครับ x กำลัง n ตัด x กำลัง n n factorial ตัด n factorial นะครับ จากนั้นเราก็ยุบแล้วก็เราก็จะได้ x ส่วนด้วย n บวกหนึ่งนะครับ ในกรณีนี้เราลิมิตเราสนใจ n เข้าใกล้ infinity เราเราสนใจ n นั้น x ไม่เกี่ยวข้องเราก็ดึงออกข้างนอกนะครับ แต่ตอนที่เราดึงออกเนี่ยมันผ่าน absolute ดังนั้น x ก็เลยติด absolute ไว้ด้วยนะครับ จากนั้นเราก็ทำการ take limit โดยการแทน n ด้วย infinity แทนด้วย n เป็น infinity t บวกหนึ่งได้ t หนึ่งส่วน t ก็ได้ศูนย์นะครับศูนย์คูณ x x นี้จะเป็นอะไรก็ได้ตั้งแต่ลบ t ถึง t เลยนะครับ ก็จะได้ศูนย์ในกรณีนี้คือน้อยกว่าหนึ่งนั่นเอง นั้นเราก็รู้อยู่แล้วว่า x เนี่ยจะต้องเป็นอะไรก็ได้ตั้งแต่ลบ t ถึง infinity ได้เลยนะครับ นั้นขั้นที่ สอง ช่วงแห่งการลู่เข้าที่เราได้ เพราะว่าลิมิตของ an ส่วนด้วย an บวกหนึ่งส่วนด้วย an absolute นะครับทำแบบ ratio test ใส่แบบ absolute นะครับ เมื่อ n เข้าใกล้ infinity ออกมาเป็นศูนย์นะครับ นั่นหมายความว่า x เนี่ยเป็นได้ตั้งแต่ลบ t ถึง infinity เลย ดังนั้นช่วงแห่งการลู่เข้าของอนุกรม x กำลัง n ส่วน n factorial n ตั้งแต่ศูนย์ถึง infinity ก็คือตั้งแต่ลบ t ถึง infinity นั่นเองนะครับ เป็นคำตอบสุดท้ายนะครับ